สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณ KruNok ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระอัวได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระอัวได้ถูกต้อง สระอัวเป็นสระเสียงยาว สระอัวประกอบด้วยไม้หันอากาศและตัววอ ไม้หันอากาศเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น วอเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น สระอัว เมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะไม่ปรากฏ ตัวสะกดเขียนไว้ข้างหลังวอ กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านประสมคำสระอัว ตา มัว สะกดว่า ตอ อา ตา มอ อัว มัว ตา มัว ตัว โต สะกดว่า ตอ อัว ตัว ตอ โอ โต ตัว โต พัว พัน สะกดว่า พอ อัว พัว พอ อะ นอ พัน พัว พัน หัวใจ สะกดว่า หอ อัว หัว จอ ไอ ใจ หัว ใจ อา ลัว สะกดว่า อ อา อา ลอ อัว ลัว อา ลัว กระบวน สะกดว่า กรออะกระ บออัวนอบวน กระบวน กระบวย สะกดว่า กรออะกระ บออัวยอบวย กระบวย กระสวย สะกดว่า กรออะกระ สออัวยอสวย กระสวย กวนอิม สะกดว่า กออัวนอกวน ออิมออิม กวนอิม งวยงง สะกดว่า งออัวยองวย งอโององง งวยงง จำนวน สะกดว่า จออำจำ นออัวนอนวล จำนวน ชักชวน สะกดว่า ชออะกอชัก ชออัวนอชวน ชักชวน ชวนชิม สะกดว่า ชออัวนอชวน ชออิมอชิม ชวนชิม ตะกวด สะกดว่า ตออะตะ กออัวดอกวด ตะกวด ตักตวง สะกดว่า ตออะกอตัก ตออัวงอตวง ตักตวง ทบทวน สะกดว่า ทอโอบอทบ ทออัวนอทวน ทบทวน ทำครัว สะกดว่า ทออำทำ คอรออัวครัว ทำครัว ทำสวน สะกดว่า ทออำทำ สออัวนอสวน ทำสวน นักมวย สะกดว่า นออะกอนัก มออัวยอมวย นักมวย นวดตัว สะกดว่า นออัวดอ นวด ตออัวตัว นวดตัว ปวงชน สะกดว่า ปออัวงอ ปวง ชอโอนอชน ปวงชน ปวดหัว สะกดว่า ปออัวดอ ปวด หออัวหัว ปวดหัว แพงพวย สะกดว่า พอแองอแพง พออัวยอพวย แพงพวย พวงแสด สะกดว่า พออัวงอ พวง สอแอดอแสด พวงแสด ระทวย สะกดว่า รออะระ ทออัวยอทวย ระทวย ร่ำรวย สะกดว่า รอ อำ รำ ไม้เอก ร่ำ รอ อัว ยอ รวย ร่ำรวย ลวดลาย สะกดว่า ลอ อัว ดอ ลวด ลอ อายอ ลาย ลวดลาย ล่อลวง สะกดว่า ลอ อ ลอ ไม้เอก ล่อ ลอ อัว งอ ลวง ล่อลวง สวมใส่ สะกดว่า สอ อัว มอ สวม สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ สวมใส่ สวยงาม สะกดว่า สอ อัว ยอ สวย งอ อามอ งาม สวยงาม อำนวย สะกดว่า อ อำ อำ นอ อัว ยอ นวย อำนวย อวยพร สะกดว่า อ อัว ยอ อวย พอ อ รอ พร อวยพร กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอัว ตามัว อาการที่ดวงตาไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน และอาจเกิดขึ้นได้พร้อมกันทั้งสองข้าง โดยสาเหตุหลักอาจมีผลจากความผิดปกติของดวงตา ถั่วแระ คือพืชพันธุ์ไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดย่อม อายุฤดูเดียวหรือหลายฤดู ลำต้นมีลักษณะตั้งตรงสูงประมาณ 1-3.5 เมตร กิ่งแผ่ออกด้านข้างเป็นคู่ ผิวของลำต้นเกลี้ยงเป็นสีเขียวหม่น ขยายพันธุ์ด้วยการวิธีการเพาะเมล็ด ขั้วโลก บริเวณปลายสุดของแกนโลกเหนือและใต้ที่มีละติจูด 90 องศา เรียกว่า ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ ใบบัว เป็นพืชน้ำล้มลุกลักษณะลำต้นมีทั้งเป็นเหง้า ไหล หรือหัว ใบหรือใบเดี่ยวเจริญขึ้นจากลำต้น โดยมีก้านใบส่งขึ้นมาเจริญที่ใต้น้ำ ผิวน้ำ หรือเหนือน้ำ หัวใจ อวัยวะภายในที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดให้หมุนเวียนเลี้ยงร่างกาย อาลัว ขนมอาลัวเป็นขนมหวานที่ทำจากแป้ง ผิวด้านนอกจะเป็นน้ำตาลแข็ง ด้านในเป็นแป้งหนืด มักทำเป็นอันเล็กๆ มีหลายสี มีกลิ่นหอมหวาน ชื่อขนมมีความหมายว่าเสน่ห์ดึงดูดใจ กระบวย ภาชนะสำหรับตักน้ำทำด้วยกะลามะพร้าวตัวเมียหรือกะลาที่มีตามีด้ามเป็นไม้สำหรับจับ ปัจจุบันใช้เป็นพลาสติก อลูมิเนียม กระสวย เครื่องบรรจุด้ายสำหรับทอผ้าหรือเย็บผ้า กระสวยเย็บผ้ามีแกนกลางสำหรับม้วนพันด้าย ส่วนกระสวยทอผ้ามีรูปคล้ายเรือ ตรงกลางขุดเป็นช่องใส่หลอดด้าย กระสวย สิ่งที่มีรูปอย่างกระสวยทอผ้า หรือเรียกว่ากระสวยอวกาศ จำนวน ยอดรวมที่นับไว้แล้ว เช่น มีลูกปัดจำนวน 50 ลูก ช่อม่วง ชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน และแป้งเท้ายายม่อม ผสมน้ำดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง ใส่ไส้หมูหรือกุ้งผัด จีบให้เป็นกลีบเหมือนดอกไม้ ตะกวด ชื่อสัตว์เลื้อยคลานขนาดกลาง คล้ายจระเข้แต่เล็กกว่า พื้นลำตัวสีเทาเหลือง หรือน้ำตาลเทาเกล็ดสีเหลือง มีหางยาวไว้ว่ายน้ำและต่อสู้ศัตรู อาศัยอยู่ในป่าโปร่ง ปีนต้นไม้เก่ง หากินตามพื้นดิน กินซากสัตว์และสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร ชะมวง ชื่อไม้ต้น ใบสีเขียวเข้ม แผ่นใบเป็นมัน ยอดอ่อนสีแดงเรื่อ ใบมีรสเปรี้ยวใช้เป็นผักหรือใช้ประกอบอาหาร พวงแสด ชื่อไม้เถาดอกสีแสด โคนกลีบเป็นหลอดยาว ปลายแฉก5แฉก ออกเป็นช่อยาวตามซอกใบปลายกิ่ง แพงพวย ชื่อไม้น้ำ ลำต้นทอดเลื้อยไปตามผิวน้ำ ตามข้อมีนวมสีขาวคล้ายฟองน้ำ ช่วยพยุง ออกดอกเดี่ยว กลีบดอกสีขาว โคนกลีบดอกและเกสรมีสีเหลืองอ่อน ยอดอ่อนกินได้ แพงพวยน้ำผักแพง ผักปอดน้ำ หรือพังพวย มะม่วง ชื่อไม้ต้นมีหลายชนิดหลายพันธุ์ เช่น แก้วเขียวเสวย แรดอกล่อง ใบอ่อน และผลใช้เป็นอาหาร ลวดลาย ลายที่เขียนหรือแกะสลักขึ้น ลูกเล่นหรือชั้นเชิงต่างๆ ที่แสดงให้ปรากฏ สวดมนต์ การเปล่งเสียงในพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อบูชาหรือสรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการอธิษฐานถึงพระศาสดาของศาสนาหรือพระผู้เป็นเจ้า กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 กอไก่ ขั้วโลก ขอไข่ ถั่วแระ คอควาย ใบบัว ข้อ 1 ตอบข้อกอไก่ ขั้วโลก ข้อ 2 กอไก่ ช่อม่วง ขอไข่ ตะกวด คอควาย พวงแสด ข้อ 2 ตอบข้อกอไก่ ช่อม่วง ข้อ 2 กอไก่ ช่อม่วง ขอไข่ ตะกวด คอควาย พวงแสด ข้อ 3 ตอบข้อขอไข่ตะกวด ข้อ 4 กอไก่ตามัว ขอไข่หัวใจ คอควายอาลัว ข้อ 4 ตอบข้อกอไก่ตามัว ข้อ 5 กอไก่ขั้วโลก ขอไข่ถั่วแระ คอควายใบบัว ข้อ 5 ตอบข้อขอไข่ ถั่วแระ ข้อ 6 กอไก่ขั้วโลก ขอไข่ถั่วแระ คอควายใบบัว ข้อ 6 ตอบข้อคอควาย ใบบัว 7 กอไก่ช่อม่วง ขอไข่ตะกวด คอควายพวงแสด ข้อ 7 ตอบข้อคอควาย พวงแสด ข้อ 8 กอไก่จำนวน ขอไข่มะม่วง คอควายลวดลาย ข้อ 8 ตอบข้อขอไข่ มะม่วง ข้อ 9 กอไก่ตามัว ขอไข่หัวใจ คอควายอาลัว ข้อ 9 ตอบข้อขอไข่ หัวใจ ข้อ 10 กอไก่ตามัว ขอไข่หัวใจ คอควายอาลัว ข้อ 10 ตอบข้อคอควาย อาลัว ค่ะ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้การอ่านประสมคำสระอัว คุณครูก็ต้องขอเป็นกำลังใจสำหรับนักเรียนนะคะที่มีความมุ่งมั่นในการฝึกอ่านคำ แล้วขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่งนะคะ ที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับชั่วโมงนี้ครูฝากให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านบ่อยๆนะคะ เพื่อจะได้อ่านเก่งและอ่านคล่อง คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ